เรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมเมียนมา
စေယတုသဗ္ဗမင်္ဂလံအောင်အတိတ်ကျော်
မင်္ဂလာပါရှင်။နရဇူဝမ်တက္ကသိုလ်မြန်မာစာဌာနရဲ့မြန်မာစာနဲ့မြန်မာမှုလေ့လာကြစို့အစီအစဉ်ကကြိုဆိုပါတယ်ရှင်။ကျမကတော့ဆရာမဒေါက်တာခိုင်ချိုလတ်ပါ။
ကျမကတက်သူဇာကျော်ပါရှင်။สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมเมียนมา รายการที่จะนำเสนอข้อมูลน่ารู้ในมิติสังคมและวัฒนธรรมเกี่ยวกับภาษาและสังคมเมียนมาค่ะ พบกันทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบนาฬิกานะคะ ทางคลื่นวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ดิฉัน ขวัญข้าวสังขพันธานนท์ และดรไคโชละจากสาขาพม่าศึกษา ภาควิชาภาษาตะวันออก คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ
ဆရာမသူဇာရေမကြာခင်အနောက်နိုင်ငံတွေရဲ့ဗလန်တိုင်းပွဲတော်နေ့ရောက်တော့မှာနော်။အဲ့ဒီပွဲတော်ချိန်နီးလာတိုင်းရှိတ်စပီးယားရဲ့ရိုမီယိုနဲ့ဂျူလီယက်ဇာတ်လမ်းလေးကိုပဲသတိရတာပေါ့နော်။
ใช่ค่ะ ဆရာမခိုင် ใกล้ถึงเทศกาลวาเลนไทน์ทีไร ก็อดนึกถึงโศกนาฏกรรมความรักอย่างเรื่องโรมิโอและจูเลียตของเชคสเปียร์ไม่ได้เลยนะคะ คนไทยเองหากเราพูดถึงตำนานความรัก เราก็อาจจะนึกถึงวรรณคดีอย่างเรื่องมัทนพาธา ตำนานพื้นบ้านภาคอีสานอย่างเรื่องผาแดงนางไอ่ หรือบทละครเรื่องสาวเครือฟ้าใช่ไหมคะ อ้อ ยังมีตำนานอย่างเรื่องมะเมียะและเจ้าน้อยสุขเกษมอีกค่ะ แต่คุณผู้ฟังทราบหรือไม่คะ ว่าเรื่องของมะเมียะเป็นเพียงเรื่องราวที่เล่าขานกันเพียงในฝั่งบ้านเราเท่านั้นนะคะ ชาวเมียนมาไม่รู้จักค่ะ เอเชียมะไข่แล้วหากเราพูดถึงตำนานหรือเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับความรัก ชาวเมียนมาจะนึกถึงเรื่องอะไรคะ မြန်မာလူမျိုးတွေအတွက်ရောဆရာမရေလူတိုင်းသိတဲ့အချစ်ဇာတ်လမ်းတွေဆိုရင်ဘာတွေရှိပါသလဲရှင်
ကျမတို့အတွက်လူတိုင်းသိတဲ့အချစ်ဇာတ်လမ်းတွေလည်းရှိပါတယ်။သမိုင်းဝင်အချစ်ဇာတ်လမ်းတွေဆိုရင်ဒဏ္ဍာရီအချစ်ဇာတ်လမ်းဖြစ်တဲ့ရှင်မွေးနွန်းနဲ့မင်းနန္ဒာရယ်သမိုင်းဝင်တဲ့ကျန်စစ်သားဘုရင်နဲ့မဏိစန္ဒာမင်းသမီးလေးအကြောင်းရယ်ပြီးတော့တအားသနားစရာကောင်းတဲ့ဒိုင်းခင်ခင်နဲ့မောင်ဖေငယ်လေးရှိပါတယ်။ဒီနေ့နားဆင်နေတဲ့ပရိသတ်များကိုရှင်မွေးနွန်းနဲ့မင်းနန္ဒာဇာတ်လမ်းလေးပြောပြပေးပါမယ်နော်။
ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်။
ใกล้เทศกาลวาเลนไทน์อย่างนี้ เสียมะไข่บอกว่าทางฝั่งชาวเมียนมาเองก็มีเรื่องราวความรักที่เล่าขานกันเป็นตำนานเช่นกันค่ะ อย่างตำนานที่เล่ากันต่อมาจนแทบจะกลายเป็นนิทานก่อนนอนแล้ว เรื่องชิมเวนูและเมนันดา หรือเรื่องราวความรักของบุคคลในประวัติศาสตร์ อย่างเรื่องของพระเจ้าจานซิตา และพระนางมณีซันดา เรื่องรักสามเศร้าระหว่างนางดานคิงเคง มังเพแง และพระเจ้าตีบอ วันนี้เรื่องราวตำนานรักจากฝั่งเมียนมาที่เรานำมาเสนอคุณผู้ฟังก็คือ เรื่องของชิมเวนูและเมนันดา เป็นตำนานรักจากลุ่มแม่น้ำย่างกุ้ง หากคุณผู้ฟังเคยเดินทางไปเยือนเมืองย่างกุ้ง น่าจะนึกภาพแม่น้ำย่างกุ้งที่ไหลผ่านเมืองย่างกุ้งทางทิศใต้ลงสู่ปากอ่าวมอตมะได้นะคะ จากเมืองย่างกุ้งนี้เอง หากเรามองข้ามฟากแม่น้ำไปทางทิศตะวันออก ก็จะมองเห็นเมืองซีเรียมค่ะ เมืองซีเรียมอยู่ห่างจากเมืองย่างกุ้งเพียง สิบจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง ตำนานเรื่องชิมเวนูและมินนันดานี้ ก็เป็นเรื่องราวระหว่างราชโอรสเมืองเดโกหรือเมืองย่างกุ้งในปัจจุบัน และราชธิดาเมืองซีเรียม หรือเมืองตันเลียในภาษาพม่าค่ะ ว่ากันว่าเกิดในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำย่างกุ้งนี้ ซึ่งพื้นที่นี้เดิมทีก็เป็นอาณาเขตของอาณาจักรมอญนะคะ สังเกตได้จากชื่อของตัวละครเอกของเรา ชิมเวนูน แท้จริงก็เป็นภาษามอญ มาจากคำว่าเปิลนาน เมื่อออกเสียงอย่างสำเนียงพม่า จึงเพี้ยนมาเป็นชิมเวนูน บางครั้งก็ออกว่าชิมเวลูนค่ะ เกริ่นนำมาขนาดนี้แล้ว เพื่อไม่ให้เสียเวลา เรามาฟังตำนานเรื่องชิมเวนูนและมีนันดากันได้เลยค่ะ กาลครั้งหนึ่ง เจ้ากรุงซีเรียม กษัตริย์ผู้ปกครองเมืองตันเลียง สูญเสียพระชายาผู้เป็นที่สนิทเสน่หาไปในระหว่างประสูติพระราชธิดา เจ้ากรุงซีเรียมทรงโศกเศร้าเสียพระทัยจนไม่เป็นอันกินอันนอน พระองค์ทรงสั่งให้เคลื่อนย้ายพระศพพระชายาไปพระราชทานเพลิงในสุสานหลวง เมื่อถึงสุสานเหล่าเสนาอำมาตย์พลันได้ยินเสียงร้องเบาๆ คล้ายเสียงทารกดังออกมาจากพระโกศ เมื่อเปิดดูจึงพบว่าพระราชธิดาของพระเจ้ากรุงซีเรียมได้ถือกำเนิดอยู่ที่ปลายพระบาทของพระศพพระมารดานั่นเอง แม้ว่าเจ้ากรุงซีเรียมจะรักใคร่สงสารพระธิดามากเพียงใด แต่เพราะเกิดในสุสานจึงถือว่าเป็นกาลกินีไม่สามารถนำเข้ามาเลี้ยงดูในวังหลวงได้ พระองค์พระราชทานนามแก่พระธิดาว่าชิมเวนู และได้สร้างพระตำหนักตะเบนไดให้ภายในสุสานหลวง และยังส่งข้าราชบริพารไปคอยดูแลปรนนิบัติรับใช้พระธิดาให้อยู่อย่างสุขสบาย จนกระทั่งนางชิมเวนูนเติบใหญ่ขึ้น พระเจ้าซีเรียมก็ยังคงไม่ลืมว่านางชิมเวนูนแห่งสุสานหลวง ก็คือพระธิดาผู้เป็นดังแก้วตาดวงใจของพระองค์ อีกฟากฝั่งแม่น้ำนั้นยังมีเจ้าชายพระองค์หนึ่งนามว่าเมนันดา เป็นพระโอรสในกษัตริย์โอกลาปะเจ้ากรุงดะโกง ผู้สืบเชื้อสายมาจากตะจาเมหรือพระอินทร์ตามความเชื่อของชาวพม่า เมื่อครั้งมินันดาประสูติ โหรหลวงทำนายดวงชะตาไว้ว่าจะได้รับเคราะห์จากสัตว์น้ำจนถึงแก่ชีวิต ด้วยความวิตกกังวล พระเจ้าโอกลาปะจึงคอยระมัดระวังมิให้พระราชโอรสเข้าใกล้แหล่งน้ำ พระอินทร์รู้สึกสงสารพระนัดดา จึงได้มอบไม้เท้าวิเศษที่มีอิทธิฤทธิ์สามารถเรียกสัตว์น้ำชนิดต่างๆ ให้แก่มินนันดา วันหนึ่ง มินนันดาปีนขึ้นไปเล่นบนหลังคาตำหนัก แล้วทอดสายตามองไปยังอีกฝั่งน้ำ มองเห็นแนวป่าเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่อีกฟาก เกิดนึกสงสัยว่ามีใครอาศัยอยู่บนฝั่งน้ำโน้นหรือไม่ จึงปล่อยนกแก้วไปสืบข่าว เจ้านกแก้วค่อยๆบินข้ามฝั่งน้ำไปจนถึงสุสานหลวงที่นางชิมเวนูนอาศัยอยู่ เมื่อพบนางชิมเวนูนก็ได้เล่าเรื่องราวของมินนันดาให้นางฟัง เจ้านกแก้วเมื่อบินกลับมายังเมืองโอกลาปะ ก็ได้เล่าเรื่องราวของชิมเวนูนให้มินนันดาฟังเช่นกัน คนทั้งคู่เกิดจิตปฏิพัทธ์ต่อกันจากเสียงลือเสียงเล่าอ้าง โดยไม่เคยได้เห็นแม้แต่หน้าค่าตากันเลยสักนิดเดียว ต่อมาไม่นาน มินนันดาเกิดนึกอยากพบนางชิมเวนูนจึงใช้ไม้เท้าวิเศษที่ได้จากพระอินทร์เคาะลงบนผิวน้ำสามครั้งเพื่อเรียกงโมเช พญาจระเข้ผู้เป็นเทพอารักษ์แม่น้ำย่างกุ้งและแม่น้ำพะโค และยังเป็นสัตว์เทพพาหนะที่มินนันดาขี่ข้ามแม่น้ำไปหานาชิมเวนูนอย่างเมืองซีเรียม เช่นนี้เองคู่รักหนุ่มสาวจึงนัดพบกันทุกค่ำคืน โดยมินนันดาขี่หลังงโมเชข้ามฟากไปยังสุสานหลวงเมืองซีเรียมในยามค่ำ แล้วพญาจระเข้ก็จะรอรับชายหนุ่มกลับเมืองเดโกงในยามรุ่งสาง วันหนึ่ง นางจระเข้สาวตันตุมา คู่อริของงโมเยที่เคยถูกพญาจระเข้กัดนิ้วขาดระหว่างต่อสู้ เกิดนึกอยากแก้แค้นงโมเย นางจระเข้นิ้วด้วนไม่มีฤทธิเดชมากพอที่จะสู้พญาจระเข้ได้ จึงออกอุบายคิดร้ายต่อมินนันดาแทน นางจระเข้ตันตุมาแปลงกายเป็นนางกำนัน แฝงตัวเข้าไปยังตำหนักตะเบนไดของนางชิมเวนู แล้วหาโอกาสยุแยงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ด้วยการเพชรทูลนางชิมเวนูว่า
သခင်မရေမင်းနန္ဒာကသခင်မကိုသိပ်ချစ်တာပဲနော်။ဒါပေမဲ့ယောက်ျားတွေရဲ့အချစ်ကယုံရတာမဟုတ်ပါဘူး။တကယ်ချစ်မချစ်စမ်းကြည့်ရပါမယ်။
องค์หญิงเพคะ มินนันดาทรงรักพระองค์มากเหลือเกิน แต่ความรักของบุรุษเชื่อถือไม่ได้นะเพคะ รักหรือไม่รักแน่ต้องลองทดสอบดูนะเพคะ เพื่อให้บุญญาบารมีของมินนันดาเสื่อมอานุภาพลง นางจระเข้จึงยุให้ชิมเวนูนอนหนุนไหล่ขวาของมินนันดา ชาวเมียนมาเชื่อว่าไหล่ขวาเป็นจุดศูนย์รวมบุญญาบารมีของบุรุษ สตรีไม่อาจนอนหนุนได้
သခင်မလေးရေမောင်တော့ဘယ်ဘက်လက်မောင်းချည်းပဲခေါင်းအုံးနေရတာဒီတခါတော့ညာဘက်လက်မောင်းကိုခေါင်းအုံးဖို့မေးကြည့်ပါနော်။
พระองค์นอนหนุนแต่ไหล่ขวา คราวนี้ลองขอนอนหนุนไหล่ซ้ายดูนะเพคะ ฝ่ายพระเจ้าอกกลาปะ เมื่อทราบเรื่องราวระหว่างมินนันดากับนางชิมเวนู ก็คัดค้านว่านางเกิดในสุสาน เป็นกาลกินี อีกทั้งการเดินทางข้ามแม่น้ำไปมา เสี่ยงต่อการเกิดคราวเคราะห์ของมินนันดาตามดวงชะตาที่เคยผูกทำนาย พระเจ้าอกกลาปะจึงมีรับสั่งห้ามมินนันดาไม่ให้ไปพบนางชิมเวนูนอีก มินนันดาเมื่อถูกพระบิดาสั่งห้าม ก็ทุกข์ร้อนกระวนกระวายด้วยแรงคิดถึง จึงอ้อนวอนขอให้งโมเจไปส่งตนเองยังตำหนักตะเบนไดของนางชิมเวนูน ในคืนนั้น นางชิมเวนูนได้ทำตามคำยุยงของนางจระเข้ตันตุมา แม้มินนันดาจะปฏิเสธในหนแรก เพราะเกรงว่าจะเกิดเคราะห์ภัยหากให้นางนอนหนุนไหล่ขวา แต่ท้ายที่สุดก็ยินยอมทำตามคำอ้อนวอนของนางด้วยความรัก เมื่อยามฟ้าสางคล้ายมีลางร้ายบอกเหตุ วันนั้นท้องฟ้าแดงฉาน คลื่นลมโหมกระหน่ำ ฝูงสัตว์น้ำส่งเสียงหวีดร้องระงมไปทั่วท้องน้ำ นางชิมเวนูนหวั่นเกรงว่าจะเกิดอันตรายได้ จึงวอนขอให้เมนันดาอยู่กับนาง
သွားတော့မယ်အချစ်ရဲ့ဒီမုန်တိုင်းထဲမှာသေချင်လဲသေသွားစေတော့သေတောင်မှမင်းနဲ့တော့ပြန်ဆုံစည်းမှာပေါ့။
พี่ต้องไปแล้วน้องรัก หากจะต้องตายในพายุหนนี้ก็ตายเสียเถิด เพราะแม้จะต้องตาย พี่ก็จะกลับมาหาเจ้าให้จงได้ มินันดาว่าแล้วจึงวิ่งไปหางโมเจที่รออยู่อย่างกังวลใจริมแม่น้ำ
အရှင်မင်းသားဒီလောက်တောင်ကြောက်ခမန်းလိလိမုန်တိုင်းကြားမှာတစ်ဖက်ကိုမကူးပါနဲ့ဘုရား။
พระองค์ พายุรุนแรงน่ากลัวถึงเพียงนี้ อย่าเพิ่งข้ามไปเลยขอรับ นับเป็นคราวเคราะห์ที่แท้ของมินันดา ด้วยว่าการเดินทางในครั้งนี้มิได้มีไม้เท้าวิเศษติดตัวมาด้วย งโมเยนั้นเกรงว่านางจระเข้จะฉวยโอกาสนี้ในการโจมตีชายหนุ่ม จึงให้พระองค์เข้ามาหลบภัยในปากของตนเองระหว่างว่ายข้ามฝั่ง ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังเดินทางข้ามแม่น้ำอยู่นั้น ก็ถูกกลุ่มจระเข้คู่อริเข้าโจมตี แม้งโมเยจะเป็นพญาจระเข้ประจำลุ่มน้ำย่างกุ้ง แต่ก็ไม่อาจสู้กำลังของคู่ต่อสู้ได้ งโมเยถูกคลื่นซัดเข้าเกยฝั่งจนหมดสติไป โดยที่มินันดายังอยู่ในท้องของตน เมื่อพระเจ้าโอกลาปะรู้ว่าพระโอรสเดินทางไปหานางชิมเวนูน โดยไม่มีไม้เท้าวิเศษติดตัวไปด้วย ก็ร้อนใจดังไฟเผา ด้วยว่าวันนั้นตรงกับวันเคราะห์ของพระโอรสตามคำทำนาย พระองค์คว้าไม้เท้าวิเศษแล้วเคราะห์สามครั้ง งโมเยจึงถูกปลุกขึ้นมา เมื่อรู้สึกตัวจึงรีบคายมินนันดาออกมา ทว่าโชคร้ายเหลือเกินที่มินนันดาหมดลมหายใจเสียแล้ว ด้านนางชินเวนูครั้นได้ทราบข่าวว่ามินนันดาเสียชีวิตก็ให้โศกาอาดูรร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือดแล้วตรอมใจตายตามกันไป พระเจ้าโอกลาปะและพระเจ้ากรุงซีเรียมจึงจัดพิธีประชุมเพลิงให้คนรักทั้งสองพร้อมกัน ชาวเมืองทั้งสองล้วนมองเห็นกลุ่มควันสองสายพวยพุ่งเกี่ยวกระวัดกันขึ้นไปบนท้องฟ้า เป็นสัญลักษณ์ว่าชิมเวนูนและมินนันดาได้กลับมาอยู่ร่วมกันอีกครั้งในที่สุด ตำนานเรื่องชินเวนูนและมินนันดาไม่ได้เป็นเพียงโศกนาฏกรรมความรักเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ยังเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ความสัมพันธ์ของชุมชนเมืองท่าสำคัญ บริเวณปากแม่น้ำอิราวดีตอนล่าง อย่างเมืองดะโกงหรือเมืองย่างกุ้งในปัจจุบัน และเมืองซีเรียม ทั้งยังบอกเล่าที่มาของชื่อบ้านนามเมือง ชื่อสถานที่สำคัญในเมืองซีเรียม ยกตัวอย่างเช่น บริเวณเนินเขาที่นางชิมเวนูยืนเฝ้ารอคนรัก ก็ได้ชื่อว่ามยอตอดาว แปลว่าเขานางคอย ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระเจดีย์ห้วงคะนึง หรือลวนเจดี นอกจากนี้ยังแสดงความเชื่อและวัฒนธรรมพื้นถิ่น อย่างความเชื่อเรื่องนะหรือเทพอารักษ์ที่ปรากฏในตัวละครอย่างงโมเจพญาจระเข้แห่งลุ่มน้ำอิราวดีตอนล่าง ความเชื่อเรื่องบุญญาธิการของบุรุษ ความสัมพันธ์และการปะทะสังสรรค์ของความเชื่อที่ได้รับอิทธิพลจากอินเดียและความเชื่อพื้นถิ่น รวมไปถึงความเชื่อมโยงเรื่องความเชื่อกับโครงสร้างอำนาจของผู้ปกครองและคนพื้นเมืองด้วยเช่นกันค่ะ ด้วยเหตุนี้เรื่องเล่าที่แต่งแต้มด้วยเรื่องราวความรู้สึกอันน่าสะเทือนใจนี้จึงผูกพันอยู่กับคนเมียนมาและเป็นเรื่องเล่าที่เล่าสืบต่อกันมาเป็นแหล่งจินตนาการสำคัญที่เป็นแรงบันดาลใจให้กวีและนักเขียนเมียนมานำกลับมาเล่าแล้วเล่าอีกในบทกวีเรื่องสั้นนวนิยายมากมายมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะสำหรับช่วงเรียนรู้ภาษาพม่าในวันนี้เราจะมาแนะนำสำนวนภาษาพม่าที่เกี่ยวข้องกับความรักให้คุณผู้ฟังได้รู้จักกันค่ะคำแรกขอเสนอคำกริยาคำว่ารักค่ะคำว่ารักภาษาพม่าพูดว่า
ချစ်တယ်ချစ်တယ်
เราสามารถใช้คำว่ารักในประโยคอย่างเช่นฉันรักเธอภาษาพม่าพูดว่า
နင့်ကိုငါချစ်တယ်နင့်ကိုငါချစ်တယ်
หรือรักนะภาษาพม่าพูดว่า
ချစ်တယ်နော်ချစ်တယ်နော်
คำที่สองเป็นสำนวนค่ะเป็นสำนวนเป็นคำแสลงที่วัยรุ่นวัยรุ่นเมียนมานิยมใช้กันนะคะในสำนวนนี้เนี่ยก็จะประกอบด้วยคำยืมจากภาษาอังกฤษคำว่า heart ภาษาพม่าพูดว่า ฮะและคำกริยาคำว่าที่เดซึ่งแปลว่าโดนหรือถูกค่ะภาษาพม่าสำนวนนี้ว่ายังไงคะเซียมะไข่
ဟတ်ထိတယ်ဟတ်ထိတယ်
ยกตัวอย่างประโยคสักประโยคหนึ่งนะคะเช่น
ချောလိုက်တာအရမ်းဟတ်ထိတယ်သူကချောလိုက်တာအရမ်းဟတ်ထိတယ်
သူကချောလိုက်တာအရမ်းဟတ်ထိတယ်แปลเป็นภาษาไทยก็คืออุ้ยเขาสวยจังเลยโดนใจฉันมากเลยถูกใจฉันมากเลยคำว่าฮัตที่แด่นี้ถ้าเป็นภาษาพม่าปกติก็จะพูดว่า
သဘောကျတယ်သဘောကျတယ်
ต่อไปคำที่สามนะคะคำที่สามเราขอเสนอสำนวนค่ะสำนวนนี้ภาษาพม่าคืออะไรคะเซียมะไข่
အချစ်ဦးဆိုမြေးဦးရတောင်မမေ့ဘူးအချစ်ဦးဆိုမြေးဦးရတောင်မမေ့ဘူး
สำนวนที่ว่าอชิอูโซมีอูยาตังมะเมบูแปลว่ารักแรกจวบจนมีลูกมีหลานก็ยังลืมไม่ลงคำว่าอชิอูแปลเป็นภาษาไทยก็คือรักแรกค่ะทบทวนกันอีกครั้งนะคะคำแรกรักนะ
ချစ်တယ်နော် ချစ်တယ်နော်
คำที่สอง ถูกใจจริงๆ โดนใจจริงๆ
ဟတ်ထိတယ်ဟတ်ထိတယ်
สำนวนสุดท้าย รักแรก จวบจนมีลูกมีหลานก็ยังลืมไม่ลง
အချစ်ဦးဆိုမြေးဦးရတောင်မမေ့ဘူးအချစ်ဦးဆိုမြေးဦးရတောင်မမေ့ဘူး
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คุณผู้ฟังลองนำคำบอกรักภาษาพม่าเหล่านี้ไปใช้กันได้นะคะ ได้ผลอย่างไรลองกลับมาเล่าให้พวกเราฟังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้รายการเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมเมียนมาของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้ากับอาจารย์กฤษณะโชติสุด อาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องราวบริเวณชายแดนไทยเมียนมาให้ฟังค่ะ และพบกับพวกเราสองคนได้อีกครั้งในสัปดาห์ถัดไปนะคะ
အခုကျမတို့တင်ဆက်သွားတဲ့အချစ်ဇာတ်လမ်းလေးတွေကိုဒီမှာပဲအဆုံးသတ်ပါရစေရှင်။ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်။ขอบคุณค่ะ။
ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ เจซุติมาเดชะ